คาถาเชิญนี่เลยเอ็นบีเคเกมพอบอัพเซ็นเตอร์แน่นอนครับผมร้านนี้ ครับเติมเกมหลายเกมเลยนะครับผมตามรูปนี้เลยอ่านเอาเองไม่ใช่นะครับร้านนี้เติมไห้แต่แต่ Identity V, Call of Duty, Valorant, Outer p l a n e Star Rail, Free Fire b ราบๆๆไปเลยนั่นเองนะครับผมและแน่นอนรับเติมเกมหลักๆที่ช่องของเราเนะครับผมและเพื่อนๆน,น่าจะเล่นกันกะไม่ว่าจะเป็น Roblox, Star Rail หรือว่า g e n h i n Impact ด้วยนั่นเองนะครับผมเรทราคาถูกมากครับผมปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมีทั้งแบบ UID และแบบ ID Part เลยเพราะฉะนั้นก็ฝาก SCK Game Top Up Center ไว้ในใจทุกคนเลยนะครับโอเคได้ได้เวลาเรียกคาถานเชิญกลับไปในโหมดของเรากันแล้วนะครับคาถานเชิญยอดกลับไงสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองเซ o n นแชนแนลกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรากลับมาเกมอ n c ไซ a คิ a t อคแเอ่อ a t t a c k l โลบ t คมาสเตอร a แฮกอนเคอคแท็กออ n นะครับผมอ่าโอเคเรามากลับมากับพัดสามวันนี้เนี่ยผมจะมาใช้อุปกรณ์ที่เก่งเก่งพะ ใช้อุปกรณ์ที่เก่งที่สุดในเกมะนะครับมันเป็นอุปกรณ์สีแดงเนาะซึ่งผมก็สุ่มได้มาละจะบอกว่าผมดวงดีมากเลยก็ได้เดี๋ยวผมให้ดูอ,อินเวนทอรี่ผมก่อนเลยนะดูดิสีแดงสีเหลืองสีแดงสีเหลือง,ง,งอันนี้คืออุปกรณ์ที่น่าจะเก่งที่สุดในเกมแล้วในตอนนี้นะผมไม่รู้ว่านในอนาคตเขาจะอัปเดตอุปกรณ์มาหรือเปล่านะแต่นี่คือเก่งที่สุดแล้วถ้าดูจากสเต็ปเนี่ยมันเต็มเกือบทุกช่องเลยนะยกเว้นจำนวนแก๊สนะครับหรือว่าเออนั่นแหละจำนวนแก๊สเดยจะพูดอะไรก่อเออ ไททันเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเริ่มที่จะติดแล้วนะก็ว่าได้ตอนนี้เนี่ยผมก็ดูติดตามอนิเมะยันตอนล่าสุดแล้วนะครับยันตอนที่8ของไอค์แกลนออนท่านซีซั่น4พาร์ท2เรียบร้อยแล้วนะอืมก็ถือว่าหนุกหนุกมากเลยอ่ะนแล้วก็มาเล่นเราจะมาโชว์ตักงแต่สกิลของดาบแดงนะครับซึ่งเออเกมนี้เนี่ยผมทั่าๆนี่จะไม่ค่อยได้เล่นเลยเนาะช่วงเนี้ยเออเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรผมติดโลกูนะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่ากูลงโลกูเยอะมากแล้วผมก็เจอตามนั่นแหละเออผมก็ติดโลกูไปเล่นแล้วก็ไปฟาาารร์์มมไไปปเลลล่่นนแแ้้วก็ฟอยงัหะ ก็ผมอาจจะไม่ได้ข้าเยอะจากคลิปที่แล้วเท่าไหร่นะแต่เกียร์นี้ไม่โกงจริงเว้ยเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันโกงยังไงบ้างก่อนอื่นเลยนะครับเกียร์นี้เนี่ยมันพุ่งตัวเร็วกว่าเดิมเยอะเว้ยเออพุ่งตัวเร็วมากเี๋นวนะผมพอเปิดเสียงเพลงแทบนึงอ๋อเสียงท้ายเรนดังทิปไปเลยเห็นไหมนี่คือเกียร์สีแดงมันจะเร็วที่สุดในเกมในตอนนี้แล้วนะครับนี่ก็คือความเร็วในการพุ่งนะผมถือว่าเร็วมากที่ผมกดสเปซมาไปด้วยนะก็ถือว่าเร็วเลยแหละ ระดับโอมก็โอเลยนะเออแต่ว่าโอกาสได้มันห้าเป็นศูนยสไตรนไท่านชาตายโอเคต่อไปเราไปดูสกิลแซดสกิลแซดแม่งโคตรโกรงเลยทุกคนสกิลแซดเป็นการฟันศัตรูไททัทนรอบตัวนะครับใครที่มันเข้ามาในวงพมกวงเรามันจะโดนฟันผมไม่รู้ว่ามันฟันสูงสุดได้กี่ตัวผมยังไม่เคยทดลองแต่ผมเคยมันเคยยืนติด ติดกันสิบตัวแล้วผมก็ฟันสิบตัวอย่างนั้นเลยเ,ยเป็นสกิลที่โกงมากๆเลยนะสกิลนี้เอาไว้เอาตัวรอดได้ดีมากเลยเออผมถือว่าผมชอบสกิลนี้มากเป็นพิเศษเลยต่อไปครับสกิลตัว C เป็นการยิงคู่เพื่อทำให้ฝั่งเราตาบอดเนาะเนี่ยจะประมาณนี้คือเราไม่ต้องแบบไปตัดตาหรือปามีให้มันตาบอดใช่ไหมเราม,มีมันตาบอดอยากกินเพื่อนผานคือเราไม่ต้องไปตัดตาหรือปามีให้มันตาบอดเราสามารถเป่าตาบอดได้เลยแลวคือข้อดีของการเป่าเนี่ยคือ ในท่านรอบๆเนี่ยมันจะตามบอดไปทุกตัวเลยนะไม่ใช่แบบมันตามบอดแค่ตัวเดียวแหละเนี่ยไม่ใช่นะเว้ยมันตามบอดทุกตัวที่อยู่ในรัศมีเลยก็คล้ายๆกับธาตแเลยนะครับธาเอกเนี่ยถือเป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยแล้วมันคุมากเลยที่มีอยู่สิบตัว้าเอกคือการฮิวเลือดอัตโนมัติมันไม่ใช่ฮิวเลือดอัตโนมัติมาพูดอะไรวะมันมันมีการฮิวตัวเองอ่ะเออใช่มันจะทาให้คือมันดีอ่ะเข้าใจไหมว่าการเวลาเราโดนกัดแล้วเลือดเราก็จะลดใช่ไหม คลิปนี้กูอธิบายงงแต่ว่าเวลาเราโดนกัดแล้วเนี่ยเราก็จะลดเนปกติเนี่ยเป็นเกียร์ทั่วไปก็จะไม่ัรักษาไม่ได้นอกจากเมดิกเกียใช่ไหมซึ่งเกียร์นี้เนี่ยสามารถรักษาตัวเองได้เว้ยสอให้คุณเลื่อนรถคุณก็สามารถสู้ต่อได้แต่ไม่ต้องกังวนลว่าจะโดนกันดตายนี่คือข้อดีข้อหนึ่งเลยคนระส่วนสกิล V ีเนี่ยเป็นสกิลทีเ่เกียร์สูงๆเนี่ยเริ่มจะต้องมีกันแล้วนั่นก็คือสกิลตัดมือนะเวลาเราโดนจัดเนี่ยแล้วก็สลัดมือออกอันนี้ก็เป็นสกิลธรรมดาเนาะถือว่าเป็นเบสิกเลย ก็ใส่ถ้าใท่ถ้าเออต่อไปเราต้องไปช่วยเอเล็กซ์กันใช่ไวันนี้ผมก็มารีวิวอาวุธบีแดงให้ดูนี่เห็นไหมมันยืนมันยืนต้อนกันสองตัวใช่เห็นไหมมันจะมีวงอะแล้วผมก็จะต่อารถเข้าไปได้เมื่อกี้คือทักษะของสกิลแซนนะผมถือว่าโกงเว้ยเอาจริงๆมันโกงมากอะเออมันเหมือนเซมวงสกุล่าคางเอโยชิเอเวอร์ลัตเอาจริงๆผมไม่อยากรีวิวหอกสายฟ้าเท่าไหร่มันไม่ค่อยมีอะไรนะอือแล้วก็คิดว่าทวกคนน่าจะรู้สกิลการทํางานของหอกสายฟ้าแล้วด้วย เนี่ยมันเร็วมากเลยสามารถเคลื่อนที่ไปมาได้สบายถือว่าเป็นเกียร์ที่ควรแก่การเปิดหาเลยถึงแม้ว่ามันจะหายากไปหน่อยแต่เชื่อผมว่าทุกคนได้แน่นอนจะพยายามเอา่ะเนี่ยมันเร็วมากเราสามารถเป็นหัวหน้ารีไวได้ง่ายๆเลยกับกับการมีแค่เกี๋ยนี่เดียวเนี่ยผมเป่าโป้งเห็นไหมสองตัวนั้นมันมันตามันตามบอดพร้อมกันเลยเห็นไหมมันไม่ได้ตามบอดแค่ตัวเดียวแต่มันตามบอดสองตัวที่นี่แหละคือข้อดีของแตีอันนี้ ใช่เห็นไหมทุกคนเริ่มเจ็ดข้อดียังหมดแล้วอุปกรณ์สีแดงเนี่ยมันโกงจริงไม่งั้นมันจะเป็นอุปกรณ์ระดับหายากที่สุดได้ไงวะใช่ไหมเธอเธอก็ต้องมีอ่าอ่าอ่าอยู่ในนันะมันก็ต้องมีอะไรโกงๆอยู่ละวเคเลสเปิดประตูเลยเพื่อนปูเดี๋ยวนะมึงมึงมึงปิดยังไงเนี่ยฮัลโหลมึงปิดยังไงเดี๋ยวด้านล่างยังเปิดอยู่เลยมึงช่วยเอาหินลงมาหน่อยเพื่อนขู่ฆ่าไปคนเดียวยี่สิบหกตัวอีกละมันฆ่าเยอะจังว่ากูเนี่ยตอบจันเลยโอเคครับ รามาอธิบายรายละเอียดสกิลดีๆกันดีกว่าเนาะแซดจากซมที่บอกไปเลยว่ามันจะเอเลร์พอร์ตไปพัน 1, คอในไททันในระยะเราแต่ผมไม่รู้ว่าทั้งหมดกี่ตัวนะครับสกิลเอ็กเป็นการฮิวตัวเองเนาะอันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วก็คล้ายๆกับเมดิเกีย,ยไปเลยแต่ฮิวได้เฉพาะตัวเองเนาะสกิลซีอะคูติกแฟร์นะครับยิงยิงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรยิงกครูออกมา,ามท,ทําให้ไททันรอบๆรอบๆตัวเราเนี่ยตาบอดหมดเลยนะครับส่วน V h a ฮนด์เล e เเหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่ก็คือ,อรายละเอียดสกิลทั้งหมดของอ,อุปกรณ์สีแดงเนาะซึ่งอุปกรณ์สีแดงเนี่ยหาได้จาก t ีดีช็อตรงนี้เลยนะครับก็จะอยู่ในระดับมิสซิเค,คลิลศูนยะ์จุดเอร์เนเนาะถือว่าค่อนข้างน้อยเลยแต่ผมก็ได้มาถึง2อันดูดิผมได้มันผมได้มันมาสองอันเลยโอเค <c oughs> เราผมลองมาเปิดหาสิรั้งให้ทุกคนดูกันดีนก,กว่านะว่าผมจะได้อีกสักอันไหมทรีบอลเกียร์จะเย็นพันเดสเปียอันนี้ผมผมขอไม่รีวิวแล้วกันนะบูสเกียร์ทอดสเต็กเอาผ้าโมเดล เออให้มันได้อย่างนี้ดิให้มันได้อย่างนี้เออผมคิดว่าผมไม่น่าจะได้สีทองกับสีแดงแล้วแหละจ้ะจ้ะเส็บแล้วเนี่ยเนี่ยบางคนก็ก็ผมสุ่มไม่ได้เลยเออมันก็เป็นประมาณเมื่อกี้แหละด่านเดิมอีกแล้วหมู่ก็เปลี่ยนด่านเมื่อกี้ผมไม่อยากเล้ด่านแล้วเดี๋ยวพอรอด่านต่อไปแล้วกัน อเครอบนี้เราจะมาโชว์ศักยภาพแบบเต็มสตรีมของอุปกรณ์สีแดงน,นะครับผมจะเล่นแบบเต็มสตรีมเลยเนาะอันนี้ก็คือแบบเวลาผมเล่นธรรมดาผมจะเล่นอย่างนี้เลยเนาะก็ดูได้ว่าเทคนิคของผมเล่นยังไงทำไมผมเึงน่าได้ท่านได้เยอะก็ผมก็เล่นมาณนี้เลยเต็มสตรีมเออท่านฟานเลยคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดมากหน่อยนะเพราะว่าผม มันเขาเรียกว่ามันเล่นรีวิวแล้วก็เล่นโชว์มากถึงแม้ว่าไอ้น,นี้มันจะมีคนรีวิวไแล้วก็เถอะเห็นไหมพอเราโดนจับป้องที่เนี่ยกดวีมันตัดไม่ได้ให้เราเปลี่ยนใบมีดก,ก่อนแล้วค่อยตัดนะจ๊ะประมาณนี้อ่าไม่ใช่วะเออ thank you เพื่อนคือถ้าสมมติคุณตัดคอมันไม่ได้เนี่ยหนึ่งเลยให้เช็คให้เช็คสองอย่างนี้นะครับหนึ่งคืออ,อ่อ ครูดาวการตัดคอเอ้ยไม่ใช่ตัดคอดียครูดาวการตัดมือของคุณเนี่ยเอ่อมันครูดาวอยู่ไหมหรือใบมีดคุณหมดถ้าใบมีดมันต่ำกว่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันจะไม่ให้ตัดมือนะคุณต้องเปลี่ยนใบมีดก่อนนะจ๊ะเตือนเพราะความหนังดีนะบางคนกดเล้ยมันกดไม่ติดตัวทำไมว่าแล้วก็โดนจับแดกตายอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็เป็นหลายครั้งนะช่วงแรกๆอะ่ะเป็นฝอยมากจ้าจ้าสวยป๊บเกิดตายแน่ท่านปุ๊บ าตายโอ้ลด้ท่านตรงนี้สามตัวใช่ดิปาดปาดปาดเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้มันยืนเรียงกันสามตัวผมใช้เซนบงสักุระคางเอลชิกทุทย <c oughs> ผมใช้การฟันรัวๆของสกิลสีแรงแท่าแทดนะครับก็จะประมาณนั้นเนาะาตายโอ้วรอบนี้พวกเราประสานงานกันได้ค่อนข้างดีเลยในท่าตายเลยรับ ก็ไงไอท่านหมดโลกแน่ถ้ามีผมอยู่เชื่อไหมว่าถ้าผมอยู่ในเรื่องไอแสงออนไอท่านเี่ยไททันคงสูญสาลายไปแล้วจริงผมสามารถฆ่าไททันด้วยตัวคนเดียวถึงหกพันตัวเนี่ยเฮ้ยเพื่อเราช่วยเพื่อนก่อนถาตราบใดที่มีท่านอยู่ละไม่ต้องกลัวตายไปหรอกก็ปุ๊บตายแน่ไททันช็ตาบอดไปซะแล้วก็อีกทีนึ่บ ปาดคอตับุวนนี้โอนเป็นสปเตอร์แมนเราเจอเพื่อนเรากำลังโดนจับตายแน่เพื่อนอ้โอ้ยหอกสายฟ้าฮหลอหอกสายฟ้ามันโกงอย่างหนึ่งคือมันสามารถยิงไททันได้แล้วตายเลยในทีเดียวเอาจริงๆเนี่ยในเมมันก็ยิงแล้วตายเลยทีเดียวใช่ไหมเออน่าจะใช่หมูมัวอะไรเนี่ย โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการมารับชมคลิปอินเทอร์เน็ตเอ็กแท็กออนไท่นนะครับวันนี้เนี่ยผมก็มารีวิวเซเว่นอะไรวะชื่อที่เดี้ยเนี้ยอันอันชื่อใหม่ดิเออเซเว่นดีมิสเกียนะครับเป็นเกียร์ระดับท็อปที่สุดมิติเคิล0.5เปอร์เซ็นต์เนาะสกิลแต่ต่างๆนี่ถือว่าโกงมากใครมีเนี่ยแนะนําให้จัดเลยนะเว้ยผมถือว่ามันเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นเยอะมากเลยอ่าขอบคุณที่มารับชมนะครับกูจะพูดซ้ำทำไมวะเออเอาไปว่าแล้วเจอกันครับทุกคน Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I.